ส่วนท้ายตัวนี้เนาะสามหมื่นกว่าดิครับพี่น้องตัวนี้ นี่ นี่นะครับเด้อ
อ่ะให้ไหลอยู่นี่เลยค่ะแม่แดงลูกแดงลูกตัวเมีย
โอ้อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับพี่น้องครับแม่แดงลูกแดงแล้วก็แดงเข้มเลยนะครับเด้อ
แม่นค่ะ แดงเข้มติดอ่าเครื่องดำ
ลูก
บวคักปานใดแต่ลูกงามค่ะ
ลูกตัวเมียนะครับ
เป็นลูกซี วาย ค่ะ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แม่ลูกอ่าตัวแม่ลูกแดงเข้มลูก ซี วายศูนย์
ค่ะ
เก้า หก ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาที่สง่าฟาร์มนาดูนคือเก่าเด้อครับพี่น้อง สำหรับพิกัดกะอยู่ที่บ้านนาฝายตำบลดงดวน อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับอันนี้คืองัวชุดใหม่เด้อครับพี่น้องครับที่จะมาให้พี่ให้น้องได้รับชมมื้อนี้นะครับเนาะอันนี้ยังบ่ทันมีเจ้าของนะครับพี่น้องเด้อนี่ผู้ใดท่านกับยังท่านนะครับพี่น้องครับนี่แหละ เอาผู้ใดอยากจะได้งัวของพ่อสง่านะครับมีตัวใดน่าสนน่าเลี้ยงกะสิพาพี่พี่น้องไปพูดคุยกันครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ามื้อนี้นายเจี๊ยบสายเดียวนะครับเนาะ
ค่ะวันนี้ใช้เดียวค่ะ
เอาก่อนที่จะไปเบิ่งงัวนะครับอันป้ายแขนอยู่ข้อนั่นคือหยังครับพี่น้องคนถามมาครับ
อ๋อตัวนี้เป็นโต๊ะค่ะไวรัสค่ะ
ตัวขาเชื้อไวรัสเด้อครับพี่น้องครับเอา
ค่ะ
มื้อนี้มีมาให้จักโตครับทั้งหมด
ประมาณเกือบสี่สิบโตค่ะ
เกือบสี่สิบตัวนะครับพี่น้องครับมีงัวทองน้ำอยู่นะครับเนาะ
มีมือนี้มีง้วนทองค่ะ
งัวทองแม่ลูกเอาไปอยากจะได้งัวทองเอาตัวใดเอาตัวใหญ่นี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะเอาเป็นแม่ลูกก้อนค่ะ
แม่ลูกก้อนบ่
ค่ะ
เอา ลูกมันตัวใดครับ
อ่าลูกตัวใหญ่ละค่ะลูกสาวตัวสีแดงแม่นค่ะนี่ลูกค่ะแล้วก็ในท้องมีอีกค่ะ
โอ้ลูกลูกมันตีนี่ โอ้เป็นครูแม่ลูกแม่ติดท้อง
แม่นค่ะ
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ ครูนี่ท้องยักเดือนละครับ
ประมาณเจ็ดเดือนกว่าละค่ะ
ประมาณเจ็ดเดือนท้องพอได้เนาะครับนี่
อ่าบ่มีใบค่ะ
บ่มีใบนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าไอ้ท้องโตหรือท้องหลอดครับ
ค่ะ อ่าเพิ่นว่าท้องหลอดอะค่ะแต่บ่ได้เอาใบมา
ท้องเจ็ดเดือนพี่น้องนมใหญ่เลยได้อพี่น้องเด้อนม
นมเริ่มออก
ตรงแล้วนะครับพี่น้องครับนี่แหละ
แม่นค่ะนมตรงแล้ว
สูงกว่าสิบร้อยห้าสิบได้อยู่บ่ตัวนี้นะเจ๊
ร้อยห้าสิบได้ค่ะ
เออนี่แหละส่วนไทยเงาหางครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อ นมบ่มีติ่งดอกเนาะ
บ่มีติ่งค่ะ
อ่าตัวแม่กับตัวใหญ่กับร้อยสี่สิบ อ่าร้อยสี่สิบกว่านี่พี่น้องครับตัวนี้
มีลูกค่ะลูกติดโบดดี
นี่ ลูกแดงนะครับเด้อแม่ขาวลูกแดงแบบนี้
ลูกแดงแม่ขาวลูกแดงค่ะ
ครับบ่มีตำหนิเนาะครับคู่นี้เนาะ
บ่มีตำหนิทรงลูกดีค่ะตัวนี้
ส่งลูกดีนะครับพี่น้องครับนี่เบื้องส่วนไทยนะครับเนาะ
ค่ะ
อ๋อนี่แหละดำๆบดๆนี่แหละครับพี่น้อง นี่ผู้ใดอยากจะได้เอามาเบิ่งถ้ารอเบิ่งราคากันนะครับพี่น้องครับเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่เอาในเจี๊ยบคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นหนึ่งพันค่ะ
เก้าหมื่นหนึ่งนะครับพี่น้องครับเก้าหมื่นหนึ่งพันได้งัวตัวลูกตัวแม่แล้วก็แม่ติดท้องเจ็ดเดือนนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่แหละอยากจะได้มาเอาเอาเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์เก้าสาม สามแปดสาม หกแปดห้าสามศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งแปดสาม สองสองห้าเจ็ด อีกเบอร์หนึ่งนะคะ
อ่า อีกเบอร์หนึ่งนะครับเด้อ
อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ หก สี่ หก เก้า หก ค่ะ
นี่แหละครับมื้อนี้ทางสง่าฟาร์มนี่มีโปรโมชั่นอหย่างบ่ครับ
มีโปรโมชั่นคือเก่าค่ะไว้จะจับฉลากงัวปีใหม่คือเก่าค่ะ
อ่า
หนึ่งตัวต่อหนึ่งใบ แต่อาจสิมีรางวัลเสริมรางวัลที่สองรางวัลที่สามอาจสิเป็น
อืม
ให้เป็นเงิน หนึ่งพัน บาท หรือว่าสิมีเพิ่มรางวัลขึ้นนะคะแต่กระถาเบิงอีกทีสิเป็น
ครับ ครับ เอาอ่า
Secret <laughs> เก็บไว้ก่อนค่ะ
อ่า เก็บไปก่อนครับพี่น้องครับ อ่า นี่นะครับ ก็ถือว่า อ่า มีโปรโมชั่นหลายเลยครับพี่น้องครับ อาจจะได้วัวฟรีด้วยครับพี่น้องซื้ออยู่นี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไก่ไปใส่เบิดครับมื้อนี้
<laughs>
ไก่มาจับเอาเด้อครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้ไก่ เอา
ค่ะมาจากเบาไกล
คู่แรกผ่านไปนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
วันนี้ตัวที่สองเป็นงัวแดงเข้มเลยเด้อครับพี่น้อง อันนี้ท้องมั้งครับนี่
ค่ะ อ่า สถานะรอตรวจท้องค่ะ
รอตรวจท้องเด้อครับ
ค่ะ
นี่นะครับเด้อ อันนี้ท้องพอได้เนาะครับไก่ผสมพอได้ไปเนาะครับนี่
อ่า เขาบอกว่าผสมโตไวไหมคะ
อืม
ค่ะสถานะรอตรวจท้อง
อันนี้ อันนี้ตัวแดงดีอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
แดงเข้มดี แต่ตัวนี้บ่สูงปานใดสูงประมาณร้อยสามสิบ
สามสิบ
สามสิบหก สามสิบเจ็ด
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ
ร้อยสามสิบกว่าเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้แต่ว่าสีนี่แดงเข้มดีตะไนครับพี่น้องครับ
ค่ะร้อยสามสิบกว่า ค่ะ
ผู้ใดอยากจะได้เนาะ อันนี้งัวให้ลูกมันได้จักตัวครับตัวนี้
สองค่ะ
น่าจะสองตัวเด้อครับพี่น้องเอา
สองตัว
นี่แหละพวกกีบพวกเล็บนะครับ มาเบิ่งกันว่าตัวนี้รุ่นท้องนะครับพี่น้องเด้อ อาจจะได้วัวติดท้องแล้วล่ะพี่น้องตัวนี้ เอาจังซี่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนะเจี๊ยบ
สี่หมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สี่สองห้าร้อยเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
เอาอยากจะได้ก็โทรเอาเลยครับพี่น้องครับ อยากจะได้ตัวไหนเนาะ ซึ่งงัวอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละกะสิให้พี่ให้น้องเบิ้งแบบนี้แหละครับ นี่เบิ้งไว้นะครับ มักตัวใดอยากจะได้ตัวใดนะครับมันนี่ไปเบิ้งแม่ขาวใหญ่อีกแม่ครับพี่น้อง สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชร บัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องบัวเพชร สูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกค่ะ
แม่แยกลูกนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอาใครอยากจะได้ตัวนี้ ผสมไปไหมครับบัดนี้
อ่า ตัวนี้เพิ่งแยกลูกออกค่ะบ่ทันผสมค่ะ
เพิ่งแยกลูกว่าท่านผสมนะครับส้นสูงอยู่เท่าไหร่เนาะขนาดเจ็ดตัวนี้
ค่ะ ประมาณร้อยห้าสิบ
อ่า นี่นะครับ
ร้อยห้าสิบบวกบวก
สูงใหญ่เยอะครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่นะครับเด้อใครอยากจะได้งัวขาว
ค่ะ ที่ที่ผู้ใดจำได้เป็นคลิปคลิปที่เป็นแม่ลูกดำไหมคะ
อืม
น่าสิจำได้บ่ลูกสีดำแต่ลูกแยกลูกออกไปแล้วนี่แหละค่ะ แม่เขาที่ลูกดำหนาๆไหมคะ
เต จำไม่ได้ โอ้ โอ้ที่ลูกตัวหนาๆนั่นบ่
แม่นค่ะโตสีดำลูกโตสีดำหนาหนา
อ่า ครับ อ่าเอา
ค่ะนี่ละแม่เขา
ตัวนี้นะเจ้าบาไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สี่หมื่นหนึ่งพันค่ะ
สี่หมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อสี่หมื่นหนึ่งพันนี่แหละนมกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับนี่แข้งขาเป็นจังไดก็ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับเนาะอ่าปลายหางบ่ดอกนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ บ่ค่ะ ไปหามบ่ดอก
นี่ ยาวๆเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอา สี่หมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องครับคุณทางนั้นเด็กน้อยหยอกกันอยู่พี่น้องเอา
ค่ะ งัวขึ้นแล้ว
อันนี้แม่ลูกป่ะครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ลูกค่ะ
งัวสาว ลูกมันตัวใดครับ
ลูกลูกอยู่ทางพี่ค่ะ
เดี๋ยวครับผมหาป้องยางไปกันพี่น้องเออลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
งัวหลายมื้อนี้ ลูกโตผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเด้อ
เออ
มื้อนี้เด็กหน่อยหลายหลาย
เด็กน้อยหลายครับลูกมันตัวนี้แมันปะ
แม่ค่ะนี่ลูกคันตัวนี้ค่ะ
ลูกตัวนี้เป็นลูกแรกนะครับพี่น้องมึงแหละ
ค่ะงัวลูกแรก
ลูกกสิมันสองเดือนกว่านี่มั้งพี่น้องยังไรก็ได้
ค่ะประมาณสองเดือนกว่าตัวนี้มีหนาหนา ดังน้อยหนึ่งค่ะ
หน้าดังปะ
เดี๋ยว แม่นค่ะเดี๋ยวจะสิให้เบิ่ง
เออทางพูดลูกไปเร็ว ตัวนี้มีมีหน้าดังมาสั่นว่ะเอา
ค่ะหมอกหัว
มองหัวมันเดี๋ยวไปเห็นอุ่นมีแดงๆอยู่หน้าผากพี่น้องครับ
ค่ะ เดี๋ยวไล่หนาออกว่า
เออ
ค่ะ
นี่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  นี่นะครับเด้อหน้าผากเพิ่นครับพี่น้องครับเอา
เป็นหนาใบโพ
ได้ซ้ำนี่ครับพี่น้องครับหน้าใบโพนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ลูกผูนะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนลูกก็ได้เอาอาจจะเห็นทั้งหน้าว่าชัดนะครับพี่น้อง อ่าต้นนี้ว่าไปแท้ครับครูนี่
หกหมื่นสามพันค่ะ
หกหมื่นสามนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวได้สิพาเบื้องทางนี้พี่น้อง
ค่ะ
เออ หกหมื่นสามนะครับนี่เด้อ ฟังทางนี้เออเดี๋ยวสิไทยให้ดอกยาฟ้าอื่นเนาะ
<laughs>
อ่ะนี่เด้อหกหมื่นสามนะครับพี่น้องครับ หกหมื่นสามนี่แหละนมสดๆเยอะนะครับพี่น้องนี่
น้องบอมมี่ติงค่ะ
อ่าไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้เนาะหางลามหางยาว
หางลามดี ผู้ใดอยากได้งัวหน่อยอยู่นี่แยกให้เด้อค่ะอยากได้งัวงบบ่ราคาเบาๆมาเอาแยกไปมือนี้งัวหน่อยหลายค่ะ
นี่แหละ อืม ครับ เราจะพาเบิ้งไอ้ทางนี้ครับพี่น้องครับอันนี้
อันเบิ้งตัวนี้ก่อนค่ะตัวนี้เป็นแม่เดียวแม่นค่ะ
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ ตัวนี้แม่เดียวครับผม
ค่ะ
เอาตัวนี้แม่เดียวครับผมสูงกันที่ร้อยสี่สิบได้เลยพี่น้องสี่สิบกว่าแล้วล่ะเอา
ค่ะ เป็นแม่แยกลูกค่ะ
แม่แยกลูกนะครับพี่น้องซึ่งแม่แยกลูกพวกนี้เอาไปนี่ผสมให้ลูกได้อีกนะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ เอาลูกได้อีกค่ะ
ให้ลูกได้อีกนะครับพี่น้องครับ อันนี้บ่เป็นลูกมันเด้อพี่น้องเด้อแยกไปแล้วนะครับเนาะ
ตัวนี้สิเป็นลูกอยู่พี่ค่ะ
นี่แหละส่วนท้ายด้านข้างด้านนี้เป็นยังไงนะครับเนาะให้พี่น้องมึงเอานมมามีติ้งนะครับนี่
น้องบ่มีติงเครื่อง
เออ
บ่มีตำหนิค่ะ
นี่ อ่าจังตัวนี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นบาทค่ะ
สามสิบถ้วนนะครับพี่น้องครับนี่พูดคุยต่อรองได้นะครับ
ค่ะ ราคาต่อรองได้ค่ะ
ราคาต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่า รถรับส่งก็คุยกันเอานะครับเด้อ
รถรับส่งอยู่นี่จะคิดกิโลละสิบห้าบาทแต่ทางฟาร์มก็มีโปรโมชั่นซอยค่ารถได้คือเก่าค่ะ
ครับผม
ค่ะพูดคุยกันได้ค่ะต่อรองกันได้
ครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปเป็นงัวขาวแม่ลูกปะครับผู้นี่
อ่ะ จะเป็นแม่ลูกค่ะ
แม่ลูกนะครับผู้นี่เดี๋ยวเบื้องด้านข้างของแม่ทั้งนี้กันนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ลูกมันนะครับพี่น้องเป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะเป็นลูกตัวแม่ค่ะ
ลูกตัวเมียจะออกลักษณะติดโบดอยู่ครับพี่น้องครับแล้วก็ดำๆนี่แหละจิ้มก็ได้พี่น้องเอาผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อโอ้ยไปแล้วไปแล้ว
ติดโบสอยู่ค่ะ
อ่านี่แหละ
มื้อนี้เล็กหน่อยหลายแห้งดื้อ
เด็กน้อยไหลครับพี่น้องครับนี่เด้อลูกลูกมันครับลูกตัวแม่เด้อ
<laughs> ค่ะ
เป็นลักษณะงัวโบดนะครับพี่น้องอ่าแต่ว่ามีห้อยลำปีสกินหายแล้วละมันแห้งหมดแล้วครับพี่น้องครับเหลือแผลสมานครับพี่น้องนี่ลูกมันนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่ครับพี่น้อง
หายละค่ะ
อ่า
แม่สิได้ประมาณลูกสองค่ะ
นมบ่มีติ่งงัวประมาณลูกสองนะครับเนาะ
ประมาณลูกสองค่ะเครื่องดำดีค่ะ
ครับ เอาคู่นี้ว่าไว้เถอะครับนายเจี๊ยบครับ
ห้าหมื่นสามพันค่ะ
ห้าหมื่นสามนะครับพี่น้องเด้องัวลูกโตแม่ครับผม นี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับเนาะอ่า ห้าหมื่นสามนะครับเด้อ อ่าเบิ้งใกล้ๆนี่แหละครับ ต่อไปครับผม
อ่าแม่ลูกไทยค่ะ
แม่ลูกเป็นวัวไทยนะครับพี่น้อง
ค่ะเพื่อแบบว่าผู้ใดมีงบบ่หลายซื้อสองตัวราคาสองหมื่นกว่าบาท
ลูก ลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ค่ะ
เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับงัวไทยนี่
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นแปดนะครับพี่น้องครับเอา
ค่ะ
งัวพอถึงสามหมื่นนะครับได้แม่ลูกตัวแม่ซึ่ง
ลูกตัวแม่พร้อมค่ะ
เป็นงัวไทยนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละลักษณะ
ค่ะ ราคาต่อรองได้อีกค่ะ
ราคายังต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องครับนี่แหละก็ถือว่าเป็นฟาร์มงัวสำหรับพี่สำหรับน้องเกษตรกรนะครับเนาะผู้ที่อยากจะหางัวไปเลี้ยงแต่ว่าราคานี่ก็บ่สูงสำหรับคนที่งบบ่หลายนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะงบบ่หลายเข้ามาราคาต่อรองได้อีกค่ะ
อ่า นี่นะครับลูกของแม่เมื่อกี้นะครับนี่ เอาต่อไปเอาตัวไหนครับนะเจี๊ยบครับ
อ่าต้นต้นนี้ค่ะแม่แดง
แม่แดงเนาะ
ค่ะแม่สถานะติดท้องค่ะสามเดือน
อันนี้ทองชั่วๆแล้วนะครับ
ค่ะท้องชัวร์ๆแล้วค่ะ
ตัวนี้เป็นอ่า
แล้วก็ ลูกนี่ค่ะลูกมันลูกตัวแม่อีก
โอ้เป็นแม่ติดท้องแล้วก็เป็นแม่ลูกตัวแม่นี่นะครับการส่งผลงานให้ลูกนะครับพี่น้องครับ
ค่ะแม่ลูกตัวแม่ ค่ะนี่ค่ะแม่ลูก
นี่แหละ แม่ลูกคู่นี้นะครับเด้อแม่ก็ติดท้องแล้ว
นี่ค่ะแม่ไม่ใบพริกแดง
แม่ที่ผสมไว้ก็คืออ่า เอส เค ห้าแปดหนึ่งพริกแดงนี่นะครับพี่น้องครับนี่
ค่ะ
ผสมวันที่ยี่สิบมิถุนายนครับกำหนดคลอดกับหาเมษาปีหกห้านะครับพี่น้องครับ
ประมาณสามเดือนจะเข้าสี่
ประมาณสามเดือนนะครับเด้อเอาเอาเอาลูกเออนี่คู่นี้นะครับพี่น้อง
นี่ค่ะ คู่นี้ค่ะไปลูก
เอา อ่าจังคู่นี่แม่ติดท้องว่าไว้ไถครับนายเจี๊ยบครับ
แม่ติดทองจะเปิดไว้หกหมื่นสามพันค่ะ
หกหมื่นสามนะครับได้ลูกโตแม่นะครับแล้วกับแม่ทองพร้อมทองกับพริกแดงนะครับพี่น้องเด้อพริกแดงนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ขอบหูเป็นจังไดการส่งลูกให้สีเป็นจังไดครับเนื้อหนังเป็นจังไดกับเบื้องเอาครับผม
ค่ะ
อ่า เครื่องดำครบชุดตัวนี้ส้นสูงกับสิร้อยสามสิบห้าขึ้นแหละพี่น้องผมมันไม่แน่ใจเนาะเกินสามสิบหกได้ดอกมั้ง
ค่ะ แมนค่ะ ได้ค่ะ
ยังต่ำ
อ่ะแม่ลูกตัวแม่คมนี่ค่ะ
อ่าคู่อันอันนี้ครบนี่ก็เป็นลูกแม่คือกันนะครับเด้อ
แม่ค่ะตัวนี้นี่แม่เขาค่ะ
โอ้ตัวครบนี่ติ
แม่นค่ะ
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับแม่สีนวลนวลนวลๆนะครับพี่น้องนี่แหละลูกตัวแม่นี่เนาะ
แม่สีนวล ค่ะนี่ลูกเขา
อ่า อันนี้แม่ท่านในท้องกันบ่ครับตัวนี้
บอค่ะสถานะทองว่างค่ะ
สถานะท้องว่างนะครับเอาคู่นี้นะจะเปิดไว้เท่าไหร่
ค่ะ สี่หมื่นสามพันค่ะ
สี่หมื่นสาม มาเบื้องลักษณะของลูกครับพี่น้องครับเพื่อบางคนนี่อ่าเห็นลูกเราอยากได้ลูกนะครับพี่น้องครับนี่เห็นเนาะการให้ลูกเป็นจังได
ลูกนาดีทรงลูกดีค่ะ
เบื้องเนื้อเบื้องหนังของลูกมันนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ สี่สี่หมื่นกว่าตัวนะสี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพันค่ะ
อ่าสี่หมื่นสามพันนะครับ
ค่ะ
งวอยู่นี่ที่บอกมานี่บ่มีตำหนินะครับมีตำหนิหม่องใดเพิ่นบอกเด้อจังเช่นหน้าดอกหน้านั่งเพิ่นก็บอกอยู่นะครับ
ค่ะสิบอกค่ะ ค่ะ
ตรงใดมีขาถกขาถอนซี่โครงจม
ขาทกขาถอนบอกค่ะตัวนี้รับประกันเลยค่ะถ้าขาทกขาถอนจูงมาคืนเลยค่ะ
อ่า ตัวนี้ อ่านี่นะครับให้เพิ่นแก้ใส่รถมาเนี่ยจูงมาขึ้นใส่มันไก่นะ
<laughs>
นี่นะครับเอาไปอยากได้สี่หมื่นสามนะครับครูนี่เด้อ
ค่ะตัวนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วค่ะดากแดงล่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ติดจองดากแดงแล้วครับพี่น้องครับจองไปเท่าไหร่ครับยังสิ
ค่ะ อ่าตัวนี้สถานะทองค่ะ
ทองอ่า
ค่ะปิดไปสามหมื่นกว่าบาทค่ะ
อ่าหัวทองสามหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องครับคู่นี้เอาแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปทางนี้ครับพี่น้อง
เป็นแม่ลูกตัวแม่อีกค่ะ
เอา นี่ผู้ใดอยากจะได้ลูกตัวแม่คือกันนะครับเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
นี่ลูกเขาลูกใหญ่ละค่ะ
นี่แหละลูกมันครับพี่น้อง อ่าจะออกเป็นลักษณะสีขาวเปลือกครับพี่น้องครับทั้งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อ
ค่ะ
อ่าอันนี้แม่มันผสมไปหรือท้องไปครับตัวนี้
แม่สถานะท้องว่างค่ะ
แม่สถานะท้องว่างนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่แหละรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดสนใจอยากจะได้คู่นี้นะครับพี่น้องครับอ่า เดี๋ยวพาลงเมืองต่ำๆครับพี่น้องเมื่อกี้ผมยืนอยู่ทางโน้น เอาคู่นี้นะเจ้าบ้าไปเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่เปิดไว้สี่หมื่น อ่า งัวหลายตัว
มันไล่โตครับพี่น้องเบิ้งถึงบรรทัดเด้อ อ่าเห็นนะครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นสามพันค่ะ
ห้าหมื่นสามนะครับพี่น้องครับลูกตัวแม่นะครับพี่น้องครับลูกตัวเมียนะสถานะแม่ทองวางอยู่นะครับพี่น้อง
ค่ะ ลูกตัวเมีย ค่ะ
เนี่ยรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องแม่ยังสดใสอยู่นะครับพี่น้องนี่ นี่แหละ นี่เอา ใครอยากจะได้มาเลือกเอาครับพี่น้องครับ อ่าเห็นนะครับเด้อต่อไปกับแม่ลูกป่ะครับนี่
แม่ลูกค่ะ ลูกตัวผู้ค่ะ
แม่ลูกผู้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แม่ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องครับเออ เอา นี่แม่นี่บดดีดีครับพี่น้องครับเป็นงวดอะไรอ่ะงวดคุยหลังแดงนะครับพี่น้องครับแล้วก็นี่ไหมดำดำครับกิลีนี่
บดดีค่ะ ค่ะ เครื่องดำค่ะ
นี่ เครื่องดำนี่นะครับ นี่ลูกแดงตัวผู้นะครับพี่น้องครับ อยากจะได้คู่นี้กับแม่ว่าท่านผสมมันป่ะครับนี่
แม่ประท่านผสมค่ะ
แม่ว่าท่านผสมนะครับพี่น้องครับ เอากะทิไทย
เปิดไว้ที่สี่หมื่นสามพันค่ะ
อันนี้สี่หมื่นสามนะครับแม่ลูกตัวผู้ครับพี่น้องครับ นี่แหละ อยากจะได้นะครับเนาะเดี๋ยวดูด้านข้างของไอ้ ตัวแม่เพิ่นครับพี่น้อง นี่แม่เป็นง้วบดดีนะครับตัวนี้เด้อ
ค่ะ ติดบอดีค่ะเครื่องดำนม
นี่ เครื่องดำนะครับ
นมนี่บ่มีติงค่ะ
อ่านมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ค่ะ
นี่แหละ คอขานะครับเนาะ อ่า เห็นนะครับมันเลือกว่าเบิ้งเอาครับพี่น้องครับ เอาซึ่งที่ไทยมาเนี่ยบทท่านมีตัวใดติดจองนะพี่น้องเด้อตัวติดจองยี่สองตัวในคอกนะมั้งครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
นี่เครื่องดำต่อไปครับผม
แม่ท้องค่ะนี่
ตัวนี้งวท้องเป็นลักษณะเท่าบดเขาเรียกว่ามุมมุมไหมครับพี่น้องครับดำมุมมุม
แต่หางสีขาว หางปลาย
แม่หางขาว
ค่ะหางพ่วงพ่วงหางอะค่ะ
ครับ
ขาวเลย
อืม
ออกขาวๆออกทองๆค่ะ
นี่นะครับ เอา
หางไหม
ท้องไอ้พอได้ครับท้องโตหรือหลอดครับ
อ่า ท้องบ่มีใบค่ะ ตัวนี้แต่รับประกันท้องให้หกเดือนค่ะ
ท้องผมมีใบรับประกันท้องให้หกเดือนนะครับพี่น้องครับถ้างวดท้องแล้วก็คือตรวจท้องนะครับพี่น้องเด้อก็ตรวจอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับนี่
ค่ะ
ใครอยากจะได้สนใจตัวนี้ก็ติดร้อยสามสิบห้าได้อยู่มั้ง
ค่ะ
เอา
ประมาณร้อยสามห้าค่ะ
เอาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นห้าพันค่ะ
สามหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่อันนี้เป็นงัวหางไหมครับพี่น้องครับ
เอิ้นว่าหางไหมค่ะ
นี่พวงหางขาวนะครับเนาะ
ค่ะ เพราะว่าขาวไหมทั้งพ่วงไหมค่ะ มันบ่มีดำแซม
อ่า ครับผมเอาอยากจะได้นะครับคุณหนาดำพี่น้อง
ค่ะ
ตัวต่อไปครับผม
แม่ลูกค่ะ
ลูกมันไหน ลูกมันแม่มันตัวใด
แม่มันสด
นี่นะครับอันนี้เป็นว่าแม่ลูกนะครับเด้อเดี๋ยวเบิ่ง โอ้นี่เป็นแม่หาลูกมันครับพี่น้อง
หาลูกมา
ลูกมันอ้วนบ่ครับ
ลูกมัน
เดี๋ยวนะเดินหาลูกพี่น้องซ้ำเด่นปักลีแล้วเด็กก็ง้อหน่อย
<laughs> ลูกมันตัวนี้ค่ะ
ลูกมันตัวนี้นะครับ เป็นง้อตัวผู้เล็บแดงบ่ครับ
ค่ะ
โอ้เด็กน้อยหลายครับพี่น้องศูนย์อนุบาลศูนย์เด็กๆนี่
มันนี่เลี้ยงหน่อยหลายแห้งค่ะ
เด็กน้อยหลายแห้งตะไนครับเอาไปลูกเร็ว
ลังเทียผิดแม่ผิดลูกก็มี
ไปเป็นลูกเร็วเดี๋ยวท้ายคลิปกันเดี๋ยวพาไปกินขนมเร็ว
<laughs>
นี่อย่าดื้อเออ นี่ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อเห็นละ คู่นี้นะครับพี่น้องครับลูกแดง นี่ เอา จังคู่นี่
คมนี่จะเปิดไว้สี่หมื่นค่ะ
สี่สิบถ่วนนะครับพี่น้องครับเอาเบื้องด้านข้างครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่านี่เด้อผมก็จะให้ท้ายให้เบื้องไก่ๆน้ำเครื่องไก่น้ำล่ะครับนี่กีบเล็บเป็นยังไงนะครับเนาะ อ่านี่ส่วนหน้าของแม่ครับพี่น้องครับ นี่เนาะเดี๋ยวเบื้องทางท้ายให้พี่น้องเบื้องครับนี่ ดูจิ๋มนุ่มมีติงบ่เดี๋ยวสิเบื้องให้ตัวนี้
น้องบ่มีติงค่ะ
บ่มีหรอกครับพี่น้องครับเอา ซองหน้าไปไกลไปได้งวดที่ดีดหน้าผาก อ่ะนี่นะครับถ้าอยากจะได้นะครับเนาะ ตัวต่อไปครับ
อ่าเป็นแม่แยกลูกค่ะ
แม่แยกลูกนะครับ
ค่ะ
นี่แม่แยกลูกนะครับเด้อ โอ้พยงานหลบเฟรมเนี่ยครับผมภาพก็สวยเลย <laughs> ลบลบวะ เห็นว่างอมงามเนี่ย อ่า ลบลบเป็นกันจังไหนลบภาพมันบ่งามเออ นี่นะครับเอาหน้าที่แม่แยกลูกเนาะ
ค่ะ
อันนี้อ่าท้องลูกที่ใดครับที่แยกไป
ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองนะครับต
ค่ะ
ตะวาทองว่างอยู่บนตัวนี้
ท้องว่างค่ะ
ทองว่างนะครับลูกที่สามที่ใส่ไปนี่พี่น้องเอา
ค่ะ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิให้เบิ่งลูกลูกอยู่นี่เขาเพิ่งแยกไปหนัก
ผู้ใดอยากจะได้ ลูกอยู่นี่ยินบ่
แม่นค่ะลูกอยู่นี่ค่ะเขาเจ้าเพิ่งมาแยกไป
อ๋อ มีลูกอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งราคาตัวนี้ก่อนครับ
แม่น เปิดไว้สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสองห้าร้อยเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งลูก
หูหูมีหูมีแวงด้วยค่ะ
หืม
หูมีแวงด้วย
เออดีแล้วล่ะตัดดอกให้มันเป็นหูสั่นไป โอ้ยลูกขึ้นนะแม่นแม่นลูกกันมาเนี่ย
นี่ค่ะ แม่นค่ะนี่ล่ะค่ะลูกที่เขาเจ้ามาเพิ่งมาแยกมาขอแยกลูกไป้
โอ เนี่ยนะครับพี่น้องครับ
ทรงลูกดีค่ะ
จังลูกเนี่ยให้ไปเท่าไหร่ครับนี่
จะปล่อยไปสองหมื่นเจ็ดพันค่ะ
สองหมื่นเจ็ดนะครับโอ้ลูกหนาให้ลูกหนาตัวครับพี่น้องตัวนี้
ค่ะ ให้ลูกหนาดีค่ะ
เอานี่แหละ
นั่นค่ะนะสู้เบิ้งเบิ้งหม่องใบหูเห็นตำหนิมันจักหน่อย
ครับ
นั่นนะคะหูแหวงแหวง
โอ้หูแวงแวงหูใสครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ อ๋อ นี่นะครับผู้ใดอยากจะได้มาเลือกเอาครับยังมีอีกด้วยครับพี่น้อง เอ่อตัวข้างหลังเนี่ยเอาไป
อ่าบอค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อ่า
เขาเอ่นว่าง้อเท่าโบดเลย
ครับ
ค่ะ นมเลี้ยวดีเป็นง้อแยกลูกมาค่ะเคยพานลูกมาแล้วลูกหนึ่งค่ะ
ลูกแรกนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ ต้มซีหัวสวยๆเดี๋ยวพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะนี่แหละบดเต็มส่วนแล้วครับตัวนี้ผู้ใดอยากได้งวดเท่าบดกระคักนะครับเนาะเอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับเด็กเจ็ด
ค่ะ สามหมื่นสามพันค่ะ
สามสิบสามนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ เอาจะให้เบิ้งนะครับเนาะกีบเล็บเป็นยังไงนะครับอันนี้งวดเฉียงๆนะครับพี่น้องเด้อ
เชื่องค่ะ
อ่ะ
อยู่นี่เห็นสายสะพายขี่ลายนี่ถ้ามาซื้อว่าอยู่นี่เปลี่ยนสายสะพายใหม่ให้ทุกโตค่ะ
อ่า เปลี่ยนสายสะพายไหมครับพี่น้องครับนี่ <laughs> นี่เด้อผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับส่วนท้ายตัวนี้เนาะสามหมื่นกว่าเด้ครับพี่น้องตัวนี้ นี่ นี่นะครับเด้อ
อ่ะให้ไหลอยู่นี่เลยค่ะแม่แดงลูกแดงลูกตัวเมีย
โอ้อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับพี่น้องครับแม่แดงลูกแดงแล้วก็แดงเข้มเลยเด้อครับเด้อ
แม่นค่ะ แดงเข้มติดอ่าเครื่องดำบ่คักปานใดแต่ลูกงามค่ะ
ลูก ลูกตัวเมียนะครับ
เป็นลูกซี วาย ค่ะ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แม่ลูกอ่าตัวแม่ลูกแดงเข้มลูก ซี วายศูนย์
ค่ะ
เก้า หก มีใบหลอดอยู่บ่ครับตัวนี้
อ่าลูกนี่จะบ่ได้เอาใบมาไหมคะเจ้าของเขาเจ้าลืม
อืม
ค่ะ
นี่นะครับตัวนี้คู่ไฮไลท์แม่นี่กับท่านผสมหนองมั่งลูกหน่อยอยู่
แม่บ่ทันผสมค่ะ
อ่าลูกที่ไหนครับลูกแรกเนาะ
ลูกแรกค่ะงัวลูกแรกสดเลยค่ะ
อ่าลูกแรกนะครับพี่น้อง สดสดอยู่นี่เอาคู่นี่
แดงเข้ม
ว่าไว้เท่าไหร่ครับจักพันนี่
หกหมื่นห้าพันค่ะ
ถามถามมาจักพันนี่ครับพี่น้อง <laughs> หกหมื่นหานะครับคู่นี่แม่ลูกแดงเอามาเอาครับพี่น้องครับ อ่า นี่ใครสนใจ
แดงเข้มค่ะ
สวยๆแบบนี้ของอ่าทางสง่าฟาร์มนาดูนเพิ่นก็มีมาให้นะครับเด้อแดงเข้มแดงใหม่นะครับเด้อคู่นี่
ค่ะ ราคาต่อรองได้อีกค่ะ
ราคาต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับ
ค่ะบอต่อรองนี่เตรียมเมาเลยค่ะแถมเบียร์ให้สองลัง
ขันบ่ตอนนี่เตรียมเมาเลยว่าสันว่า
ค่ะ
นี่นะครับเนาะอ๋อบังกี่บังเล็บอ่าแม่ยังสดๆเป็นงัวสาวๆอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นี่นะครับเนี่ยพี่น้องนี่สงสัยเขาที่ข่มขืนอายุป้ามันล่ะนี่ <laughs> สาวๆจะได้ลูกแล้วนะครับเนาะ อ่าไม่มี
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบถึงอยู่ค่ะ
น่าจะร้อยสี่สิบได้เยอะ
ค่ะร้อยสี่สิบได้
บ่บ่มีตำหนินะครับนะ
งัวบ่มีนมบ่มีติงค่ะตามที่สายตาที่เบิ้งได้ค่ะ
ไม่มี อ่า
ค่ะนมบ่มีติง
บางครั้งมันก็หนีบไว้ตรงเอฟแอร์ขาพี่น้องไม่เห็นเออบ่มีติ้งหรอกพี่น้องงามอยู่นะเอาสวยอยู่ครับพี่น้องครับตีก็สวยสวย
บ่มีค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
มาคมสุดท้ายเลยค่ะ
โคมสุดท้ายยังมีอีกนะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ แม่ลูกนี่ค่ะ
อัน แม่ลูกผู้เห็นไหมครับ
ค่ะนี่ลูกมันของคออยู่นี่ค่ะ
แม่ลูกตัวผู้นี่นะครับเด้อ
ค่ะ
เอาอ่าตัวนี้เป็นลูกที่ใดของแม่ครับ
อ่าน่าสิลูกที่นาลูกแรกค่ะเห็นบักเขาบักเดียวไหมคะ
น่าจะลูกแรกนะครับพี่น้องครับ
บ่บ่ลูกแรกกับลูกสองค่ะเพราะว่าบักเขามันจางๆไหม
อ่า อ่าครับผม
ค่ะ
เอาคู่นี้แม่ลูกผู้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสี่พันค่ะ
สี่หมื่นสี่นะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอางวกกับที่ร้อยสี่สิบขึ้นได้เออพี่น้อง เอาท่านลูกไปอึ๊บ เออ นี่เด้อ เอา นี่ใครอยากจะได้นะครับพี่น้องครับสี่หมื่นสี่นะครับเด้อ
ค่ะ
นี่
เดี๋ยวลางคนสิว่างัวลังโตคือเปิดแพงลังโตคือเปิดถือเพราะว่าลังโตอ่ะจะได้มาถือกับเปิดถือได้มาแพงก็ต้องเปิดแพงอะค่ะ
นี่ อ่านี่นะครับ
ค่ะบ่ได้เกี่ยวก็ว่าโตงัวดีหรืองัวบ่ดีอะค่ะตามที่ราคาเฮาได้มาค่ะ
อ่า บาง ครับ บางที่อาจเห็นว่างัวราคาโตโตไก่เคียงกันราคามันคือต่างกันพันสองพันทั้งสี่นะครับพี่น้อง
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ก็คือต้นทุนมันมาบ่คือกันนะครับเนาะ
ค่ะต้นทุนมาบ่ซ้ำกันค่ะ
อ่านี่แหละครับพี่น้องสำหรับสง่าฟาร์มนาดูนกะ
อ่าตัวสุดท้ายค่ะลืมตัวสุดท้ายนี่
ตัวขาวเท่าๆนี่บ่
แม่นบักผูนี่ค่ะแยกลูกมาแล้วเอ้ยแยกแม่มาแล้วแม่น
แยกแม่ไปแล้วนะครับพี่น้องครับตัวนี้หนังหนาดีนะครับได้เป็นงัวผู้โตเท่านะครับพี่น้องครับ
หนังหนาดี แยกแยกแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่มันอยู่ไสครับ
แม่มันไป หนีนะผู้บ่าว
หนีน้ำผู้บ่าวแล้วเนาะโอ้ถิ่มลูกไว้ผู้เดียวเอาตัวงามเนี่ยว่าไทยครับลูกผู้นี่
สองหมื่นสี่พันค่ะ
สองหมื่นสี่พันบททุกส่วนนะครับเด้อนี่แหละ
ค่ะ
นี่ดำติดหมดทุกส่วนแล้วครับทั้งไข่ทั้งปลายลึงนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเอ่องวดที่เนื้อหนังหนาครับตัวนี้เอาผู้ใดมักแบบใดก็เลือกก็ชมเอาครับพี่น้องครับก็ให้ผู้พี่ผู้น้องผู้เจ้าของเงินนั่นแหละเป็นผู้พิจารณาเอานะครับพี่น้องนี่แหละอยากจะได้แบบใดมาเลือกเอาอยู่ที่สง่าฟาร์มนาดูนนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ามีงัวมาให้ทุกมื้อนะครับเด้อบ่แม่นเฉพาะมื้อ
งัวเข่าทุกมือค่ะ
บ่แม่นเฉพาะมื้อถ่ายคลิปเด้ครับบางคนอาจจะโทรมาแล้วว่าตัวนั้นตัวนี้ปิดไปแล้วแต่ว่าก็สามารถจองหรืออยากจะได้แบบนี้ก็โทรมาได้เด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
นี่จะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีมาแค่นี้ก็นั่นนั่นเดี๋ยวเนาะ
แม่นค่ะ
เออลิ้นพันกันเลยพี่น้องเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับอ่านี่นะครับเด้อก็ขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ